สวัสดีครับพบกับช่องเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวนะครับ สร้างเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวสิพามาชมว่าเมืองสระบุรีนะครับ อีกมุมนะครับเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่สวยงามมากๆนะครับว่า เป็นถนนสายอ่าสระบุรีลพบุรีนะครับอีกมุมนะครับว่า อ่าที่โค้งลงมานะครับ เห็นสะพานไหมครับ เห็นสะพานอ่า ที่โค้งลงมานะครับ มาจากโคราชนะครับ หรือเราไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ ที่โค้งลงมาเลยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับ ว่าเว็บร้อยสิบใบก็ อันนี้ครับอ่าถ่ายเรื่อง อ่านี่นะครับ ชมมากันเลยเด้อครับเพราะว่า บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เมืองสระบุรีครับเพราะว่าเมื่อนี้รถอาจสิบ่หลายเด้อครับเมื่อที่ว่า ถ่ายคลิปนะครับว่าเว็บร้อยสิบใบก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ จากใจจริงของเว็บร้อยสิบใบนะครับ ว่าก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เว็บร้อยสิบใบเด้อครับเพื่อเป็นอ่าเป็น กำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ <laughs> กำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับเพราะว่าพอดีเว็บร้อยสิบใบก็ เห็นความงามของอ่าเมืองสระบุรีอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยสิไปลพบุรีนะครับ ทางเส้นนี้สิไปลพบุรี เนี่ยครับ ที่ว่าเว็บร้อยสิบใบไทยแต่ที่ว่าอีกคลิปที่ผ่านมาเด้อครับที่ว่า ความน่ากลัวนะครับเนี่ยครับเส้นถนนเส้นนี้แหละครับผลเนี่ยครับ บอกเลยว่า งามนะครับงามบอกบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ครับ ชมไปนำกันเลยเด้อครับ <laughs> ว่าเรียบร้อยที่ไปกับว่าได้อ่า นั่นนะครับว่าก็แบบว่าไทยที่ว่าสมัยแต่ก่อนก็เคยผ่านมาเส้นนี้เห็นความงามถนนเส้นนี้นะครับของเมืองสระบุรีนะครับ อ่าอยากให้ไปไทย ทำทางใดก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านในคอมเมนต์มาเด้อครับ เรียบร้อยสิไปก็สิไปไทยเบิ่งเด้อครับเพราะว่าก็ ครับ อ่าบอกเลยว่าถนนงามอีหลีนะครับเนี่ยครับอ่าที่ว่า ถนนที่ว่าลงมาสะพานน่ะมาจากโคราชนะครับ สามารถบ่ต้องติดไฟแดงครับโค้งลงมาเลยนะครับ เป็นรอดที่ไปก็ขอจบคลิปที่นี้ครับสวัสดีครับ